ตอนนี้คือนะป้าถือ3ช่องอยู่นะคุณผู้ชมนะ ทุกคนทราบดีอยู่แล้วนะช่วงที่ผ่านมานะพี่เสือก็ไม่ค่อยสบายนะครับพี่เสือก็นะคืนช่องมนโอมนะให้กับป้าไปป้าก็นะถ่ายคลิปเอง ลงคลิปเองไลฟ์สดเองนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ดีขึ้นแล้วเนาะนะคาดว่านะ เดี๋ยวจะได้นะถือกล้องแล้วก็ นำโทรศัพท์ช่องมนโอมมานะทำงานต่อได้นะ ส่วนช่อง นะไทเกอร์โอมนะทุกคน นะก็มีหลายท่านเนาะนะถามมาว่าแอดเปรี้ยวไปไหนนะฮะ อันนี้เท่าที่ทราบมานะเราก็ไม่ได้รู้นะทุกเรื่อง 100% นะคุณผู้ชมนะการที่เราอยู่ที่นานะไม่ได้หมายความว่านะทุกคนจะต้องรู้เรื่องใดเรื่องหนึ่งเป็น นะลักษณะเดียวกันหมดนะเราก็รู้เท่าที่ FC รู้นะฮะก็คือว่าณตอนนี้นะครับป้ายังนะ ประเมินผลการทำงานนะของ แอดเปรี้ยวเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นภาษาคนทำงานเนี่ยเราเรียกว่านะไม่ผ่านการทดลองงานนะครับ เรารู้แค่นี้เนาะคุณผู้ชมนะครับ พี่เสือก็มีไลน์ของเปรี้ยวนะมีไลน์ส่วนตัวมีไลน์กลุ่มที่เราไว้คุยจุกจิกจุกจิกนะฮะกับนะกลุ่มของเรากลุ่มย่อยอีกนะแต่เราก็ไม่ได้ ไปถามนะเราก็ไม่ได้นะไป นะส่งข้อความไปหาน้องนะถามเรื่องการทำงานอะไรนะครับ ก็ นะพี่เสือเชื่อว่าป้าก็มีเหตุผลเนาะนะครับอาจจะเป็นการ นะพูดคุยนะครับกับสมมตินะอันนี้พี่เสือคาดเดาเองอาจจะเป็นการพูดคุยกับลุงว่าเป็นอย่างนี้นะฮะเล่าให้ฟังว่าเปรี้ยวมาทำงานแล้วเป็นอย่างนี้นะหรืออาจจะเป็นการพูดคุยกับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคุณแม่ FC นะ หลายๆท่านนะนะท่านก็มองอยู่เนาะท่านก็เห็นว่าการทำงานนะในนามของนะคนดูแลช่องไทเกอร์โอมหรือเป็นแอดมิน นะของบริษัทเนี่ยนะ ผลงานของเปรี้ยวนั้นเป็นอะไรประมาณไหนยังไงนะครับถ้าสมมติ คะแนนเต็ม100นะครับได้กี่คะแนนนะครับ นะขั้นต่ำมันก็ต้องสักนะ60คะแนนนะถึงจะผ่านประเมินนะครับแต่เปรี้ยวอาจจะได้สัก50หรือ55อย่างนี้ นะครับก็ไม่ถึงเป้าไม่ถึงเกณฑ์นะก็ไม่ผ่าน KPI เบื้องต้นนะที่ป้าได้กำหนดเอาไว้นะครับ ว่าต้องทำคลิปวันละกี่คลิปนะจะต้อง มีงานอะไรบ้างที่นะให้ความรับผิดชอบไปนะแต่ถ้าไม่ถึงนะยูทำไม่ได้ นะก็ไม่ผ่านนะครับอันนี้ อาจจะมีข้อตกลงหรือว่าเป็นการพูดคุยกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะเรื่องเองก็ต้องรับเงื่อนไขตรงนี้ให้ได้ถ้ารับไม่ได้ถ้าทำไม่ได้ก็ต้องยอมรับไปนะครับอันนี้ก็คือ นะสิ่งที่เกิดขึ้นนะณตอนนี้นะครับ ก็ถือว่านะป้าก็หนักอยู่นะช่วงนี้ FC นะ หนักทำคลิปนะฮะในการถือนะ3ช่องอยู่นะก็อย่าลืมเข้าไปรับชมให้กำลังใจให้กับนะทั้ง3ช่องนะของป้าด้วยเนาะนะครับ ขอบคุณนะครับนะขอบคุณคุณ นะ นิชาภานะขอบคุณนะครับนะส่งหัวใจสีชมพูมานะครับคุณพัชนีสวัสดีครับผมคุณ นะเรามีกันแค่นี้นะปุ๊ก็อยู่ในช่วง นะดูแลนะคุณตาคุณยายนะที่ป่วยนะอยู่ที่บ้านนะ ลืมไปเลยนะครับ นะวันนี้นะฮะวันนี้นะครับ นะพี่นวัดนะฮะพี่นวัดก็ชวนพี่เสือนะครับกับนะป้าไทยบ้านนะฮะจะเดินทางไปเยี่ยมคุณยายนะคุณตาคุณยายของปุ๊นะที่บ้านที่ นะอำเภออะไรนะโพนาแก้วเนาะนะผมนะก็ นะ ไม่รู้ว่าปุ๊รู้หรือยังนะไม่รู้ว่าพี่นวัดโทรบอกหรือยังนะถ้ายังไม่ได้โทรบอกก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวหลังจากลงไลฟ์สดเนี่ยก็จะโทรไปหานะ จะได้ไม่เป็นการเซอร์ไพรส์เนาะนะครับบางครั้งเรื่องเซอร์ไพรส์ก็ไม่ดีเสมอไปนะ <laughs> นะครับอย่างกรณีนี้เราจะไปเยี่ยมนะเราก็บอกเขาล่วงหน้าไปเลยเนาะนะเผื่อเขาจะได้เตรียม อาหารไว้ให้พวกเรากินเนาะอาจจะปุ๊อาจจะไปซื้อปลาแซลมอนนะ <laughs> ปุ๊อาจจะโอ้ขับรถไป บิ๊กซีนะครับ นะไปซื้อปลาแซลมอนมาต้อนรับพี่เสือนะฮะแล้วก็ทำสปาเกตตี้คาโบนาร่า white sauce นะครับ ไว้ให้เรากินนะฮะ หรือ อะไรดีอะข้าวผัดอเมริกันนะครับ <laughs> หรือหมูกระทะสัก3ชุดอะไรแบบนี้ เขาจะได้เตรียมตัวนะครับ นะบางครั้งเนี่ยนะครับ การที่เราแบบ อยู่ๆดุ่มเข้าไปเลยอ้าวปรากฏว่า วันนี้ เขาไปทำธุระข้างนอกนะฮะเขาไม่อยู่บ้านเขาไปนะอาจจะพากันไปทำบุญที่นู่นที่นี่อาจจะไปหาหลวงพ่อที่นู่นที่นั่นอาจจะไป นะซื้อของไปจ่ายตลาดนะครับมัน ไม่ได้มีอะไรการันตีว่าการที่เราจะอยู่ๆไปหาใครทันทีนะเป็นการเซอร์ไพรส์เขาเนี่ยนะมันจะนะ ไม่ถูกเซอร์ไพรส์กลับถูกไหมฮะนะพี่เสือเคยนะตอนสมัยอยู่กรุงเทพนะเมื่อก่อนนะครับ ชอบเซอร์ไพรส์เพื่อนเป็นคนที่ชอบคิดชอบทำทำอะไรก็เซอร์ไพรส์ตลอดนะวันนั้นนะครับ จะเอาของขวัญไปเซอร์ไพรส์วันเกิดเพื่อนนะครับ เราก็ไปเลือกของนะไปเดินดูของในห้างอย่างดีนะฮะก็คิดว่าเขาอยู่บ้านนะครับ ไปถึงบ้านเงียบกริบนะ <laughs> ไม่มีใครอยู่นะครับอ้าว ปกติเขาวันเกิดเขาเนี่ย เขา จัดอะไรนะจัดงานวันเกิดจัดเป่าเค้กทำอาหารการกินอยู่ที่บ้านแล้วตอนนี้เขาไปไหนกันหมดนะฮะคือเมื่อก่อนเราไม่มีไลน์นะ FC เนาะเราไม่มี Facebook นะเราไม่มีไลน์นะครับส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้วิธีการแบบ นะโทรคุยกันนะฮะแต่บางทีเราก็ไม่ได้มีโทรศัพท์มือถือนะสมัยก่อนเนี่ยนะครับ แล้ววันนั้นเกิดเหตุการณ์อะไรไม่รู้นะพี่เสือก็ไม่ได้โทรหาเพื่อนหรือเพื่อนโทรหาแล้วเราไม่ได้รับหรืออะไรคือจำไม่ได้แล้วนะเหตุการณ์มันน่าจะไม่ต่ำกว่า20 ปีแล้วนะครับ ปรากฏว่าเขาไปกิน ทีนี้พอไปที่บ้านเพื่อนปุ๊บไม่เจอใครใช่ไหมเราก็ นะเหมือนกับโดนเซอร์ไพรส์กลับนะว่ามาแล้วไม่เจอนะครับแล้วก็เลยโทรหาเขาอยู่ที่ไหนอ๋อเขาไปกินข้าวอยู่ที่นะร้านอะไรนะ ตรงแฟลตคลองจันทร์อะ ร้านสเลเตโอเคนะครับอ่ะใครอยู่เขตบางกะปิบ้างกด1นะครับ คุณผู้ชมท่านใดอยู่เขตบางกะปิบ้างนะร้านอาหารตรงแฟลตคลองจันทร์เนี่ยนะฮะเป็นร้านที่ นะค่อนข้างมีชื่อเสียงนะอาหารอร่อยนะครับชื่อร้านสเลเตนั่นแหละเขาไปรวมตัวกันอยู่ที่ร้านสเลเตหมด <laughs> คือเราเนี่ย ไม่ได้ ไม่รู้ทำไม เนี่ยแหละไม่ยอมรับรู้อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ ก็เลยนะจะไปเซอร์ไพรส์เขานะปรากฏว่าเขาไม่อยู่บ้านเท่ากับโดนเซอร์ไพรส์กลับนะ อันนี้ก็เล่าสู่กันฟังนะคุณผู้ชมนะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปหาใครนะจะไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เนาะนะถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะ แจ้งเขาก่อนนะแจ้งเขาให้รู้แจ้งเขาให้ล่วงหน้าเนาะนะอย่างกรณีนี้ก็เหมือนกันนะเดี๋ยวเราก็จะต้องบอกปุ๊นะวันนี้นะครับพี่นวัด ชวนพี่เสือนะครับแล้วก็ชวนป้าบ้านไปหานะไปกัน3คนหรือว่าอาจจะ มีใครเพิ่มไปอีกคนหนึ่งแต่คาดว่าอยู่กัน นะอยู่กันไม่กี่คนก็คงจะไม่ได้ยกขยงกันไปทั้งหมดเนาะนะก็คนเฝ้านาก็จะเป็นนะแอนนะครับกับ นะย่าชิเนาะนะคนไปก็ นะพี่เสือ ป้าเทบ้านลุงอนุวัฒน์อ๋อแม่ดานะแม่ดาก็อาจจะอยู่เฝ้านาด้วย3คนนะครับ นะเห็นบอกว่าวันนี้มีงานรำด้วยนะคุณผู้ชมนะฮะ นะบ่ายวันนี้จะมีนะ FC เนาะนะครับเดินทางมานะครับแล้วก็มีการรำนะครับแล้วก็ นะคาดว่า นะนางรำเนี่ยจะต้องมีชาวบ้านมาร่วมด้วยเพราะว่าเราอยู่กันณตอนนี้คือเราอยู่กันที่นาเนี่ย นะ5คนเนาะนะเสือป้าเทบ้านแม่ดาย่าชิ นะแอนะครับถ้าพี่เสือกับ ป้าเทบ้านไปนะก็จะเหลือ3คนนะถ้าเจ้าภาพให้รำ9คนก็ต้อง นะหา